สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ คลิปประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ตุ๊กจะพูดในเรื่องราวทั่วๆไปก่อนนะคะ ใครอยากดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เราจะมีต่อท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีแฟนแล้วค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ย ตุ๊กจะบอกว่าสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นการดูดวงโดยกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ บางทีแล้วเรื่องที่เปิดขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ อาจจะมีพลังงานบวกแล้วก็พลังงานดีอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีพลังงานดีก็น้อมรับคำทำนายไปได้เลย แต่ถ้าเกิดเปิดเจอพลังงานลบขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนนะคะ คือเหมือนเก็บเอาไว้แบบเป็นข้อเตือนใจหรือการระวังอะไรก็ได้นะคะ มา อย่างนั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ เราขอดู พลังงานหลักของชาวราศีกุมภ์หน่อยนะคะ ได้ไพ่มาแล้วค่ะหนึ่งใบ ไพ่เป็น Five of Water ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ บางทีแล้วคุณอาจจะเขาเรียกว่ารู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่างในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องปล่อยวาง แล้วก็ต้องทำใจกับสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ของคุณมันเป็นไพ่ของ ถึงแม้เราจะมีความผิดหวังเสียใจอะแต่มันมีความโชคดีอยู่ที่ว่าคุณมีเทวดาคุ้มครองอยู่อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ อย่างนั้นเรามาดูภาพรวมกันเลยแล้วกันนะคะ ไพ่มีสามถ้วย มีเจ็ดถ้วย แล้วก็มีแปดเหรียญ เออ บางทีแล้วนะคะ หลายๆอย่างเนี่ย ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณเยอะนะคะ แต่ว่าไพ่เนี่ยคุณเป็นถ้วยส่วนใหญ่เลยอาจจะหมายถึงเรื่องความรักค่ะ บางทีคุณอาจจะมีคนที่แอบชอบหรือใครก็ได้ แต่ว่าเดือนนี้คุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน การหาเงินอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ หรือเริ่มที่จะยุติความสัมพันธ์หันมา เอ่อ มีความสุขกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ ไพ่ขึ้น Seven of Water ขึ้นมานะคะ ใบนี้จริงๆแล้วตุ๊กคิดว่าเดือนนี้คุณอาจจะมีพลังงานล้นเหลือในเรื่องของความรักให้กับใครหลายๆคน แต่ว่ามันอาจจะมีทั้งคนที่เขาต้องการความรักจากเรา แล้วก็ไม่ต้องการความรักจากเรานะคะ แต่ว่าไพ่เพื่อนหรือไพ่มิตรภาพเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับคุณเลยนะคะ ประจำเดือนนี้ มีไพ่ชาวราศีสิงห์เป็นไพ่ Strength ขึ้นมา เก้าไม้เท้าค่ะ สิบเหรียญ ไพ่ Dreamer ค่ะ มี Knight of Water มี The Chariot สำหรับชาวราศีกุมภ์นี่คล้ายๆราศีไหนนะ ที่ตุ๊กเพิ่งเปิดดูไป ตุ๊กไม่แน่ใจว่ามังกรหรือเปล่า ตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าเหมือนชาวราศีกุมเองนะคะ เดือนนี้ในเรื่องของ emotion ในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะ เออไม่ค่อยจะมีในเรื่องของการงานเท่าไหร่ แต่ว่าเออเดี๋ยวขอดูไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ อ่ะ มันจะมีหลายๆหลายๆอย่างค่ะ ในเรื่องของตุ๊กตุ๊กพูดรวมๆก่อนละกันนะ เพราะว่าสิ่งที่ตุ๊กเห็นนะคะ ที่อยากจะพูดคือในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แฟน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันมีเรื่องของการปล่อยวางเกิดขึ้นค่ะ ใครบางคนคุณรู้สึกแล้วว่าคุณอาจจะได้เขามายากๆ คุณก็เลยออกจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่เราจะมุ่งไปข้างหน้า เอ่อ บางคนมีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่มีความรักพร้อมที่จะให้กับคนอื่น เดือนนี้เป็นไปได้ว่าคุณเองอาจจะทำบุญเยอะด้วยนะคะ ทำบุญเยอะ ทำบุญมาก ทำบุญไม่ว่าจากเด็กคนแก่สัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตาม คือทำบุญเยอะมากเป็นพิเศษเลยอะ แต่ว่ามันก็ยังคงมีความเครียดความกังวลใจอยู่ ไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่ตุ๊กว่าอาจจะมีอะไรมาฉุกคิดคุณว่า เอ๊ะ ในอนาคตแผนอีกสามปีข้างหน้าเราจะทำยังไง เราควรจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยในชีวิตอะนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ พรีแพร์ตัวเองอะ แต่ว่ามันเป็นไพ่ คิดว่ายังไงอะ มันเหมือนกับว่าตัวเราคิดว่าเราจะเตรียมตัวสำหรับอะไร แต่ว่ามันเหมือนกับไม่มีอะไรขึ้นมา คือ อืม ตัวอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะ ไพ่ของคุณอะ มันเป็นไพ่ของประมาณว่า เดือนนี้มันคงมีอะไรที่มันเข้ามากระทบกระเทือน ใจคุณสักนิดนึง อาจจะหมายถึงมิตรภาพที่คุณได้รับ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเออเหมือนเพื่อนไม่ได้รักเราอย่างที่เรารักอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราคนเรามันก็ต้องพึ่งพาตัวเองอะเนาะ คนเรามันก็ต้องรักตัวเองแหละอะไรประมาณเนี้ย เออมันเหมือนเป็นคนที่คุณไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นแต่คุณจะปล่อยวาง ไม่ว่าจะกับอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะกับเรื่องงานหรืออะไรก็ตามอะค่ะ เออคุณจะรู้สึกว่าเออคุณอยากจะ plan ชีวิตคุณในอีกสามปีข้างหน้า คือคุณแค่คิดอะแต่คุณยังไม่ถึงขนาดวางแผนอะไร แล้วบางคนมีเกณฑ์ในการที่จะปรับเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์เดินทาง เดินทางไปเจอความรักหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนเดินทางเพื่อไปจบความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะมันเป็นไพ่ของความหลากหลายที่คุณอยากจะยุติอะไรบางอย่าง เพื่อให้ จิตใจของเราเพื่อให้ความรู้สึกของเราอะค่ะ มันกลับมาเป็นตัวของเราเองจริงไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ ในบางครั้งเราก็เริ่มที่อยากจะกลับมารักตัวเราเองแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราผ่านเรื่องอะไรมามากมายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไพ่มันขึ้น awakening ในใบสุดท้ายอะตุ๊กก็เลยมองว่ามันเหมือนกับว่า อะไรก็ตามที่เราทำให้ใครไป ไม่ว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลบุญกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจะไม่คิดตรงนั้นแล้วว่าเราจะไม่รู้สึกเสียดายหรืออะไรกับตรงนั้น แต่เราเองอะค่ะจะพยายามที่จะพัฒนาตัวของเราเอง มีชีวิตในตัวของเราเอง เพื่ออยู่ให้ได้ไปให้ได้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มันจะมีแนวโน้มของความเป็นครอบครัวมากขึ้น คือหรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ แต่เดือนนี้ตุ๊กเห็นว่ามันมีปัญหานะ ในเรื่องของการทำงานหรืออะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีครอบครัวมาคอย support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือทางความคิดอะค่ะหรือคุณอาจจะได้ใครที่เขาเก่งๆอะค่ะ มาช่วยชี้แนวทางให้คุณให้ธุรกิจของคุณมันไปต่อได้ดีนะคะ แต่ว่าไพ่ของคุณเองอะ รักมากก็เจ็บมาก อาจจะหมายถึงความรักด้วย ความรักแบบเชิงชู้สาวด้วย หรืออาจจะหมายถึงความรักในลักษณะของเพื่อนมิตรภาพก็ได้นะคะ แต่เดือนนี้มันมิตรภาพมันเหมือนจะดี แต่ว่า มันมันก็ไม่ดีซะทีเดียว หรือบางทีนะคะ ตุ๊กอาจจะตีผิดก็ได้ ตุ๊กเพราะตุ๊กมีความรู้สึกอีกหนึ่งอย่างคือ อาจจะหมายถึงมิตรภาพที่มันเคยไม่ดีอะแต่ว่าในเดือนนี้เพื่อนที่หายหายไปเขาจะกลับมา แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ฟูใจฟูซะทีเดียวนะคะเอ่อหลายๆคนยังมีความเครียดความกังวลค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของในอนาคตซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีอาการปวดหลังเจ็บหลัง เอ่อหรือรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนทำงานหนักหรือออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เดือนนี้ที่สำคัญจะมีการนำพาความรักอะไรบางอย่างมาให้ อาจจะเป็นคนแดนไกลหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะไพ่เห็นอะไรที่แบบมันได้รับความรักดีๆในเชิงชู้สาว แล้วก็จากเพื่อนก็มีบ้าง แล้วก็มีเพื่อนที่หักหลังเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าไพ่ของคุณน่ะเป็นไพ่ของคนที่พยายามที่ เราจะผ่านประสบการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ เราจะเรียนรู้กับตัวเราเองนะคะ จริงๆมันก็เป็นไพ่ของแนวโน้มที่ ดีกึ่งหนึ่งแล้วกัน ตุ๊กคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จหลายๆอย่างในเดือนสิงหาคม แต่ว่ามันเป็นการประสบความสำเร็จแบบที่เราน้อยใจในโชคชะตาว่า เออคุณอาจจะได้มาจากจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองอะการประสบความสำเร็จอะไม่ใช่ได้มาจากการที่ใครมาช่วยเหลือเกื้อกูลเหมือนคนอื่นๆเขาอะแล้วเราก็มีความรู้สึกน้อยใจแต่ว่าน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นเกลียดหรืออะไรอะคุณจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไพ่ของคุณเป็นคนที่มีธรรมะในใจมากๆเลยนะชาวราศีกุมคือธรรมดาแล้วตุ๊กคิดว่าคนชาวราศีกุมอะก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่แบบว่า มันโกรธง่ายอยู่แล้วอะแต่ว่าเดือนนี้คุณกลับกลับรู้สึกนิ่งมากแล้วคุณกลับมองว่าเอออะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเราต่อให้มันได้ช้าหรือเร็วมันก็เป็นประโยชน์กับเราอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างตุ๊กว่าอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มันเป็นเรื่องไม่ดีในเดือนสิงหามันจะเป็นในเรื่องของมิตรภาพหรือความเสียอกเสียใจหรือการถูกหักหลังการถูกโกงซะมากกว่านะคะก็ประมาณ มาต่อกันด้วยความรักค่ะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนนะคะขอดูชาวราศีกุมภ์คนโสดหน่อยค่ะขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อยนะคะ ไพ่ของคุณได้ King of Pentacles ค่ะจริงๆไพ่ King of Pentacles เนี่ยสำหรับคนโสดนะถ้ามันขึ้นมามันก็หมายถึงการเข้ามาของใครบางคนที่เขาค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจมากๆนะคะในความสัมพันธ์แต่ว่าเดี๋ยวมาดูไพ่ประกอบกันค่ะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตุ๊กเปิดในทีเดียวเลยนะได้สี่ถ้วยค่ะจริงๆคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้นะคะตัวเลือกจากแดนไกลค่ะชาวราศีกรกฎนะคะหรืออาจจะเป็นชาว เอ่อนะธาตุอะไร เอ่อเดี๋ยวดูเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวตุ๊กเปิดให้ทีเดียวแล้วกันนะ อาจจะเป็นความรักที่มันแบบ ความสัมพันธ์ที่มันตัดขาดกันไม่ได้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ก็ได้ เออไพ่กำลังหมายถึงนะคะ มีไพ่ชาวราศีมังกรขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ของชาวราศีกันนะคะ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ มีไพ่ชาวราศีมังกร ราศีกัน มีกรกฎเนาะ เออมีความรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ของคนที่ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งมาสักระยะหนึ่ง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรามีการคุยกันบ้าง สื่อสารกันบ้างอย่างเงี้ย เป็นคนไกลระยะไกลก็ได้ บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไปต่อกันไม่ได้ เราอาจจะเป็น holiday girlfriend boyfriend ของเขาก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันเริ่มมีความรู้สึกของความจริงจังเกิดขึ้น อืม มา เนี่ยไพ่ก็ตกมาให้เราแล้วแสดงว่า จักรวาลคงอยากให้เราเห็นนะคะ เนี่ยมีไพ่ Strength ค่ะชาวราศีสิงห์ King of Cup ขึ้นด้วยนะคะ มีสี่เหรียญขึ้นอีก อืม ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วแหละ อันนี้พลังงานค่อนข้างที่จะดีนะคะ เป็นการนำพาของใครบางคนค่ะ ที่เขาแบบพยายามที่จะเขาเรียกว่า พยายามที่จะจะจะบอกความรู้สึกที่แท้จริงที่มันอยู่ในส่วนลึกของเขาอะบางคนแล้วนะคะสำหรับคนโสดเองคุณอาจจะเจอใครแบบปุบปับก็ได้นะสำหรับเอาพูดเดี๋ยวพูดก่อนสำหรับคนที่ไม่มีใครเลย ไม่มีคนเก่าหรือไม่มีคนคุยนะตอนนี้ คุณอาจจะเจอใครแบบปุบปับก็ได้ คนนั้นอาจจะเป็นคนที่เขาพร้อมไม่ว่าจะเป็นฐานะการงานการเงินนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่แข็งแข็งสักหน่อยแล้วเป็นคนที่ เข้าถึงยากสักนิดนึงอะแต่ว่าจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาจะเปิดใจให้คุณ เขาจะรู้สึกอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ว่าในความไม่กล้าของคุณหรือในความกลัวของคุณเนี่ย เขาอาจจะพยายามเปิดใจหรือพยายามที่จะเรียนรู้ทำความรู้จักคุณก็ได้นะคะ และอีกในหนึ่งอ่ะตุ๊กก็คิดว่าสำหรับคนโสดบางคน คุณก็อาจจะมีตัวเลือก ซึ่งเป็นตัวเลือกที่อาจจะคุยอยู่ตอนนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่กำลังจะได้คุยใหม่ด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วมันมีหลายตัวละครมากเลยที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คนเก่าๆพลังงานคนเก่าๆมันก็มี คนที่ยังคุยกันอยู่อ่ะมันก็มีนะคะ แล้วมันก็เป็นไปได้สูงว่าหลายๆคนเริ่มเริ่มเห็นค่าในความรู้สึกนี้ เริ่มอินกับความรู้สึก เริ่มได้ฟีลกับความรู้สึกที่มันกำลังจะได้รับนะคะ ตัวละครเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคุณจะรู้สึกกังวลใจค่ะ เพราะว่าชาวราศีกุมคุณอาจจะเป็นคนขี้กลัวไปสักนิดหนึ่ง แต่ว่าเชื่อเถอะตอนนี้คุณมีเสน่ห์แล้วก็มีค่าสำหรับใครหลายๆคนมากๆ ตัวเขาเองอยากได้คุณ คนนั้นคนนี้ก็อยากได้คุณ ใครก็อยากได้คุณ รวมถึงคนที่คุณนึกถึงด้วย แต่ว่าในอีกในหนึ่งนะคะ ยังมันยังไม่ได้ถึงจังหวะที่คุณจะต้องเลือกสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ่อ ตุ๊กขอดูไพ่ให้หมดก่อนนะ ไพ่บินเดคค่ะ ชาวราศีพิจิก มันมีการกลับมาจริงๆนะของใครบางคน แล้วก็เป็นการกลับมาที่คุณจะให้อภัยคนคนนั้นด้วย เพราะคุณรู้สึกดีกับเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นความคิดถึงอะไรบางอย่าง คนที่บล็อกคุณไป คนที่คุณบล็อกหรืออะไรก็ตามก็จะกลับมานะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าเฝ้ารอเลยแหละ แล้วก็ไพ่มีเก้าไม้เท้าค่ะ มีแปดไม้เท้า โอ้โห เป็นเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยกันได้ปรับความเข้าใจค่ะ มีไพ่สองไม้เท้า มีไพ่ Judgment มีไพ่ Soulmate Connection ด้วย แต่ว่ามันมีตัวละครเยอะไปหมดอะ ตุ๊กก็เลยไม่รู้ว่าตัวละครเยอะเหล่านี้ใครกันแน่นะคะ ที่จะเป็น เป็นคู่ของคุณหรือเป็นคนที่จะแบบคุณสามารถที่จะเลือกไว้ในอนาคตได้ เพราะตุ๊กดูแล้วมีคนใหม่อะหนึ่ง มีคนเก่าอะหนึ่งมีคนที่กำลังคุยอยู่ด้วย หนึ่ง สามคนแล้วนะ แล้วก็ยังมีปะปายเข้ามาอีกอะ บางคนถ้าเกิดเล่นโซเชียลหรือทางออนไลน์ อาจจะเข้ามาเยอะเป็นพิเศษ แล้วคนเหล่านั้นอะพร้อมกันที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณแบบด้วยความจริงจังจริงใจด้วยอะ ไพ่มันค่อนข้างดีมากเลยอะ คือตุ๊กแบบไม่ได้เห็นพลังงานแบบไพ่แบบดีๆแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนเหมือนกับว่าชาวราศีกุมก็จะมีความผิดหวังอยู่ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามารุมมาตุ้ม มันเป็นไปได้นะคะว่าดวงดาวมันเปิดหรือ เอ่อ เขาเรียกว่า ดวงชะตาของคุณอ่ะมันกำลังเปิดก็เป็นไปได้นะ งั้นขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ขอไพ่ดีๆให้กับคุณหน่อยนะคะ ไหนๆไพ่รวมเนี่ยดีขนาดนี้ทั้งนั้น อ่ะ เรามาดูไพ่ข้อความกัน พึ่งพาค่ะ ดูแลใจ ใบนี้อะไร ความสำเร็จ ใบสุดท้ายค่ะ ยั่วยวน อืม บางทีแล้วอาจจะมีใครหลายๆคนอยากจะยื่นความรู้สึกดีๆมาให้คุณนะคะ เดือนนี้สำหรับในเรื่องความรักของคุณ ตุ๊กคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีความสำเร็จที่มันค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ใครแบบคุณน่าจะมีที่พึ่งพาใหม่ๆ หรือคนเก่าๆก็เป็นที่พึ่งพาได้นะคะ เขาจะรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่ยั่วยวนเนี่ยมันก็หมายถึงแบบออกแนวว่ามีเสน่ห์อะไรแบบนี้ได้นะเอ่อดึงดูดใครหลายๆคนเข้ามา คือไพ่เนี่ยมันคิงเขาเป็นเดอะเคิล แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญด้วยเนี่ย มันขึ้นชื่อในเรื่องของความสำเร็จอยู่แล้วค่ะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ถ้าเรารับรักคนที่ถูกนะ ขอดูไพ่โรแมนต์หน่อยค่ะ Trust กามเทพคงกำลังแผงสอนความรักให้กับคุณเนาะ แต่ Deception ค่ะ คุณต้องเลือกคนที่ถูกนะ เอ่อ เพราะว่ามันจะมีแบบอย่างเช่นไพ่ยั่วยวนมันขึ้นเนี้ย มันก็เป็นไปได้ว่าถ้าเราไม่เสน่ห์เราดึงดูดใครก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ยใช้เสน่ห์ของเขาดึงดูดเรา เราก็อาจจะหลงไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกอะค่ะ เลือกในสิ่งที่มันถูกต้อง เลือกคนที่ใช่จริงๆ เลือกในสิ่งที่ใช่จริงๆให้กับตัวเองนะคะ ต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกุมภ์นะคะ ตุ๊กขอดูพลังงานหลักของคุณหน่อยค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานหลักของคุณเป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะ คุณอาจกำลังที่จะตัดสินใจที่จะเลือกความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆอยู่หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้กำลังสื่อสารว่าตัวคุณเองอะค่ะกำลังครุ่นคิดหรือคิดอะไรบางอย่าง หรือกำลังเตรียมที่จะลงมือทำนะคะ แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการที่จะตัดสินใจแหละ มาไพ่ The Lover ค่ะ บางคนอาจจะมีรักซ้อนเข้ามาก็ได้นะคะ หรือมีความรักให้กับใครบางคนที่คุณยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมษ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคนไกลก็เป็นไปได้ ความรักครั้งนี้มันสวิปไปสวิปมาค่ะ กลับไปกลับมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยวเขาก็มอบความรู้สึกดีให้ เดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วที่สำคัญตุ๊กคิดว่าคุณอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาอีกด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่แบบ อืม มันมีทั้งคนที่แบบ มีความแตกต่างกันอะคุณอาจจะเจอคนหน้าตาดีหนึ่ง คนรวยหนึ่ง อะไรประมาณนี้ มันทำให้คุณรู้สึกเลือกยากนะคะ ราศีกุมคุณอาจจะได้เป็นผู้เลือกนะคะ ในเดือนนี้มองเห็นว่าจะมีใครเข้ามาเนี่ย ไพ่ขึ้น The High Priestess เอ่อ อีกรอบหนึ่งเนี่ย มันมีตัวเลือกแน่นอนค่ะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เดือนนี้มันต้องจบอะค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ เห็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพฤษภ เดือนนี้ตุ๊กมีความรู้สึกว่า คุณ อาจจะต้องจบ ความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือยุติความสัมพันธ์กับใครบางคน เพื่อเลือกใครอีกคนนึง แต่ว่ามันเป็นการเลือกที่ใจเย็นมากๆ แล้วก็มันอาจจะเอาจริงนะตุ๊กมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยกับเขาอยู่อะค่ะ เขาจะแสดงอะไรบางอย่าง หรือทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเลือกเขา เขาอาจจะรู้ก็ได้นะว่าเขาอาจจะมีคู่แข่งหรือมีอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเขาอาจจะแบบ อืม เหมือนยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่อ่ะ อาจจะมีการหลอกถามอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ไพ่ของคุณอ่ะเหมือนกับว่าในบางครั้งคุณก็เชิงแบบไม่ได้อยากไปต่อกับคนคนนี้แล้วสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มานานแล้ว มันเลยทำให้คุณเหมือนกับว่า อืม ถ้าเกิดมีคนใหม่เข้ามา ถ้าเป็นตัวเลือกที่ดีอ่ะ เราก็อยากเลือกนะ มันก็เลยมีแนวโน้มของความนิ่งเงียบ แล้วก็อยากจะตัดจบกับคนปัจจุบันคนนี้ เพื่อที่จะไปเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่นะคะ แต่ว่ามันมีการเรียกร้องความสนใจเกิดขึ้นค่ะ มันเป็นการเรียกร้องความสนใจแบบให้ความหวังเราอีกรอบนะคะ แล้วมันทำให้คุณอาจจะต้องกลับไปวนเวียนกับคนนี้อีกสักครั้งหนึ่ง ออกมาจากปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ตัวเขาก็เหมือนกับว่ามันก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณอยู่ดีนะคะ เออ แล้วคุณก็อาจจะเสียคนใหม่ของคุณไปด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปอยู่กับความคลุมเครือแบบนี้ไปอีก ไพ่เนี่ยมีแต่เรื่องของการต้อง ดึงกันกลับ ดึงกันกลับ ดึงกันกลับอยู่อย่างเงี้ย เหมือนพยายามแบบเขาเรียกว่าเลี้ยงไข่อะ เหมือนคุณจะถูกเลี้ยงไข่จากคนคน คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ย ทำให้คนใหม่อะไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้ จริงๆตุ๊กบอกว่าจะบอกว่าถ้าใครที่มาดูคลิปนี้ตุ๊กอยากให้คุณเปิดใจกับคนใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี แต่ว่าอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเท่าอีกคนน่ะ เขาก็อาจจะมีวุฒิภาวะที่ดีกว่าก็ได้นะ อ่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ อืม จริงๆมันมีความโชคดีตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะเลือกใครนะคะ ความรักมันอาจจะต้องรอไปก่อน แต่ว่ามันอาจจะเป็นการรอที่มันประสบความสำเร็จ ไพ่คือ Justice ค่ะ The Star มีไพ่ชาวราศีกุมไพ่ชาวราศีตุล ก็บอกชัดเจนว่าชาวราศีกุมจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะต้องนิ่งแล้วก็รอว่าใครจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะใจคุณได้ หรือจะเป็นฝ่ายที่อดทนที่สุดอะที่จะอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์นะคะ สุดท้ายแล้วอะตุ๊กคิดว่านะคะ อืมตุ๊กคิดว่ามันคนปัจจุบันอะถ้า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 ตุ๊กคิดนะ คนที่คุณคุยอยู่นะตอนนี้แหละ เขาจะเข้าหาคุณมากขึ้น ดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้น ให้ความหวัง ให้ความฝันคุณมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มของการที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะหยิบยื่นอะไร แต่มันเป็นไปในรูปแบบที่มันค่อนข้างที่อาจจะช้า แต่ว่าก็เร็วกว่าปัจจุบันน่ะ สมมุติว่าคุณคุยกับเขามาได้ หกเจ็ด เดือนละ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าอีกสามเดือนจะครบปีคุณจะไม่ไหวเนี่ย เขาอาจจะรีบรวบรัดคุณภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้นะคะ อาจจะมีการเปิดตัวหรืออะไรกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ มา ขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ขอดูไพ่ข้อความนะคะ ไพ่ข้อความให้พลังศรัทธาค่ะ จงเชื่อในสิ่งที่เราแบบ manifest นะคะ เกินจริง บางอย่างแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คาดฝันก็ได้ แต่ว่าคุณจะได้มา อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยนะ แล้วก็น่ากิน ไพ่น่ากินคืออะไรอะ บางทีแล้วบางอย่างอะค่ะ มันอาจจะต้องรอเวลาจริงๆก็ได้สำหรับชาวราศีกุมภ์ ตุ๊กคิดว่าถ้าคุณมีศรัทธา คุณมีความเชื่อมั่น ความเชื่อใจ บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เกินจริงไปสำหรับคุณ แต่คุณอาจจะว้าวกับมันก็ได้นะ กับสิ่งที่จะได้รับ ตุ๊กคิดว่ามันอาจจะมีแนวโน้มของ คอมมิตเมนต์ ที่มีการเป่าประกาศก็ได้ แต่ว่าตุ๊กคิดว่ามัน มัน ไพ่มันก็บอกว่าเกินจริงอะเนาะ เพราะว่าดูตอนแรกเราตุ๊กมีความรู้สึกว่ามันมี คอมมิตเมนต์ อะไรที่มันเป็นไปได้อะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้เขาอยากจะสร้าง คอมมิตเมนต์ กับคุณจริงๆอะนะคะ เอ่อ น่าจะมีมือที่สามเข้ามาแหละ แล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าแบบมีคู่แข่งแล้วคู่แข่งมันดีด้วย ไม่โอเคละ ยังไงก็ต้องพยายามทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ตุ๊กคิดว่าเขาจะขายฝันให้คุณก่อน พอเริ่มขายฝันแล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเขาจะแค่ขายฝันอย่างเดียวไม่ได้ละ เขาจะต้องให้คุณเห็นภาพแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณต้องมีการตัดสินใจนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้น อ่ะ Get to knowing each other ค่ะ คุณจะได้เรียนคนคนนี้ เรียนรู้คนคนนี้เพิ่มอีก แล้วคุณก็จะได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเสพติดคุณพอสมควร เขาค่อนข้างที่จะมีคุณอยู่ในใจอยู่แล้ว แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะไปไหนจากคุณไม่ได้ ไม่งั้นเขาไปนานแล้วค่ะ เอ่อ ตุ๊กคิดว่าคนคนนี้นะจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดคุณมีใครเข้ามาจริงๆ เขาควรจะปล่อยคุณไปด้วยซ้ำไป แต่ว่าตัวเขาเนี่ยเลือกที่จะไม่ปล่อย เพราะเขาเริ่มมีความรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตุ๊กคิดว่าสำหรับชาวราศีกุมเอง ตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์ขยับแน่นอนค่ะ ที่สุดท้ายสำหรับคนที่มีคู่แล้วชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันนะคะ คนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาทำไว้ดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนมีคู่กันค่ะ ไพ่ได้ Queen of Pentacles ค่ะ ใบนี้จริงๆแล้วมันหมายถึงการที่เราจะเริ่มต้นกลับมารักตัวเอง หรือทำตัวเองให้มันสวยขึ้นดูดีขึ้นดูหล่อขึ้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะ บางคนมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยซ้ำไป บางคนมีคู่อุปถัมภ์คู่บุญคู่อะไรแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในสื่อของเชิงความรักเนี่ยตุกสำหรับตัวตุกเองนะ ตุกมองว่าไพ่ใบนี้ถ้าเกิดขึ้นกับใคร มันหมายถึงการที่เรากลับมารักตัวเอง การกลับมาฮีลใจตัวเอง หรือการที่มองเห็นอะไรบางอย่างที่ที่มันอยู่กับตัวเราอะแล้วมันรู้สึกมีค่า แล้วเราหวงแหนความเป็นตัวเราอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูไพ่ทั้งหมดก่อนแล้วกันเนาะ Queen of Wands สิบไม้เท้า อืม เป็นเรื่องของการรักตัวเองจริงๆด้วยค่ะ สำหรับชาวราศีกุมเอง สำหรับคนมีคู่นะคะ ไพ่ของคุณไม่อยากให้ชีวิตคุณอะมัน toxic เห็นชาวราศีมังกรนะคะ เอ่อ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีธนู หรือจะเป็นใครก็ได้นะคะ แต่ว่า เอ่อ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ toxic จากอะไรก็ตาม หรืออะไรในเดือนนี้ก็ตามหรอก แต่มันหมายถึงตัวคุณจะพยายามปรับปรุงตัวคุณเองให้สมกับเป็นคนที่อยู่ในความรักอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ แล้วก็พยายามดึงพลังงานบวกเข้าหาตัวเองให้มากๆ เดือนนี้อาจจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องได้พบเจอแต่เรื่องดีๆ เห็นไพ่ชาวราศีกุมนะคะ เข้ามาเอง เอ่อ มีไพ่สองดาบค่ะ ชาวราศีเมษ ให้ The World เป็นเรื่องของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คู่ของคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่ที่ไม่ดีกับคุณก็ได้นะ คุณอาจจะมีการปิดกั้นอะไรบางอย่างในเรื่องที่คุณไม่อยากจะรับรู้อะค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไร คุณก็จะแบบเออไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาไปจัดการหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือปล่อยให้เขาไปทำเอง คุณอาจจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน การหาเงินหรืออะไรแบบนี้มากกว่า มีการคุยกันบ้างปะปาย ไม่ได้ทิ้งช่วง ไม่ได้ทิ้งห่าง หรือไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ ความสัมพันธ์คุณจริงๆแล้วตุ๊กมองว่าต่อให้มันเป็นสถานการณ์ที่เงียบ มันก็ค่อนข้างที่จะดี บางคนเหมือนจะ ถ้าเกิดไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะหมายถึงการโดนบล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตุ๊กก็คิดว่าไม่ใช่ ตุ๊กคิดว่าเป็นเรื่องของการสร้าง space ค่ะ ให้กันและกัน บางคนคุณเริ่มที่จะแบบโตขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย ขึ้น Queen of Wands King of Wands ทั้งคู่ เราอยากให้ความสัมพันธ์เราเป็นไปในรูปแบบของความ slowly ความที่มันเป็น natural จริงๆ ความที่มันแบบ ไปด้วยกันได้ดีจริงๆ ไม่มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งใดๆ ไม่มีความสัมพันธ์ที่มัน toxic ต่อกัน เพราะฉะนั้นต่างคนจะต่างรักตัวเองมากๆ และต่างคนก็ต่างจะบอกกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าเราต้องการอะไร เป็นข้อตกลงกันที่ชัดเจนมากๆนะคะ จริงๆแล้วคู่เนี้ย จริงๆการเจอกันของคุณสองคนน่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆ อาจจะเป็นคู่ที่ถูกส่งมาเพื่อให้เจอกันจริงๆก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เคยเจอปัญหา toxic อะไรก็ตาม มีความน้อยใจหรืออะไรก็ตามในเดือนนี้ ตุ๊กคิดว่าคุณจะร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันได้ดีค่ะ มีการมอบของขวัญ การให้ความสุขซึ่งกันและกัน การออกไปท่องเที่ยวหรือการไปทำอะไรร่วมกันนะคะ แล้วก็คิดเห็นแนวทางอะไรแบบไปในทิศทางเดียวกันค่อนข้างที่จะเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยแหละ แล้วบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่อยากจะจัดงานหรืออยากจะทำอะไรบางอย่าง อาจจะหมายถึงการแบบ propose ก็ได้นะ แบบ ขอมั่นขอหมายขอแต่งงานอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะไพ่เป็นชาวราศีธนูมีไพ่แปดถ้วยค่ะ ความรักที่ห่างไกลก็มีเกณฑ์ของการได้เจอกันนะคะแล้วก็เป็นการที่ได้เจอกันแล้วมันจะแบบว่า อยากอยู่ด้วยกันน่ะตัวมันจะติดกันตัวมันจะอะไรแบบนี้ทั้งๆที่พยายามที่จะมีสเปซต่อกันถ้าเกิดสมมุติคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยคุณจะมีสเปซให้ซึ่งกันและกันและเข้าใจกันแต่สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันพอมาเจอกันปุ๊บทีเนี้ยสเปซไม่มีแล้วค่ะเพราะว่า ตัวแขนเนี่ยติดกันเลยตัวนี่ติดกันเลยนะคะไปไหนไม่ได้เลยแบบคนนึงนี่แทบจะเป็นคนขาอ่อนอ่อนเปี้ยเสียแรงต้องให้อีกคนนึงพยุงเลยแหละเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเฮ้ยพอเราเจอกันแล้วเราอยากจะเต็มที่ที่สุดในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่เป็นแฮงแมนค่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามคุณจะพยายามฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะเขาก็เช่นเดียวกันนะคะไพ่เห็นห้าถ้วยค่ะมันเป็นแรงของความคิดถึงค่ะแล้วก็มี Queen of Cup ขึ้นมาด้วยน่าจะเป็นแรงของความคิดถึงใครบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเคยไม่ดีตอนนี้เขาน่าจะรับรู้แล้วค่ะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงหน้ามันเป็น the best version ที่ดีที่สุดในชีวิตเขาณตอนนี้แล้วเพราะฉะนั้นเขาคงปล่อยความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้นะคะตัวคุณเองก็พยายามที่จะมีสเปซกับเขาทำความเข้าใจกับเขามากขึ้นในเดือนนี้บางคนนะคะเรื่องบางเรื่องคุณอาจจะชอบเขาอาจจะไม่ชอบอย่างเงี้ยคุณก็มีการปรับจูนซึ่งกันและกันส่วนคนที่อยู่ห่างไกลกันไม่ได้เจอกันเลยพอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าแบบตัวติดกันเข้าใจซึ่งอกและกันตุ๊กคิดว่าคนรอบข้างจะแบบอิจฉาคุณเลยแหละเพราะมันมีความหวานเกิดขึ้นเยอะมากนะคะในกองนี้มันเป็นแรงคิดถึงอ่ะมันเป็นแรงความพยายามอ่ะมันก่อนหน้านี้มันอาจจะฝ่าอะไรมาเยอะขึ้นน่ะบางทีคู่นี้มันใครที่มาดูนะคะถ้าสมมุติคุณดูแบบเริ่มต้นดูในเดือนสิงหาเลยมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะเพิ่งได้คอมมิตเมนต์มาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้นะคะเพราะดูแล้วมันเป็นอะไรที่สดใหม่มากๆแต่ถ้าเกิดคุณคบกันมานานแล้วตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์คุณมันจะเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะมันจะดีเป็นพิเศษค่ะ ถึงเวลาก็มาเห็นไหมความรักว่ามันจะดีมันก็มาค่ะมันก็ดีของมันเองนะคะไพ่ชีวิตในมือใครค่ะการฝากชีวิตไว้ด้วยกันไหลออกค่ะเรื่องมึงเรื่องที่มันไม่ดีนะคะมันก็ออกไปจากชีวิตเรานะคะแล้วก็มาอย่างรวดเร็วเออตุ๊กคิดว่ามันเป็นไปได้ค่ะบางทีความสัมพันธ์เนี่ยพอถึงเวลาที่มันจะดีมันก็ดีแบบสุดๆค่ะแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันเอาไว้นะคะมันไม่ใช่ว่ามันจะดีแล้วมันจะดีตลอดไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะหลงระเริงไปกับมันเพราะฉะนั้นนะก็อย่าฝากชีวิตไว้ในมือใครนะคะเราก็ต้องรักตัวเองก่อนเพราะว่าเนี่ยมันเป็นผลของการที่คุณรักตัวเองเลยนะพอคุณรักตัวเองเขาก็รักตัวเองเราก็รู้ใจซึ่งกันและกันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันดีแล้วก็ไปต่อค่ะ ไพ่ขึ้น Let your friends help you ค่ะเดือนนี้มันเหมือนกับว่าเราเหมือนเป็นเพื่อนกันแหละความรักมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงเห็นไหมไพ่ขึ้น New Love ค่ะแล้วก็ Make a effort บางทีแล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะมีอะไรที่มันค่อนข้าง toxic แต่ถ้าตอนนี้เราเปิดใจให้ซึ่งกันและกันนะคะความสัมพันธ์มันก็เลยดีแล้วก็รุดหน้าไปได้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกุมตุ๊กคิดว่าความรักดีมากๆเลยค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ